หนึ่งศูนย์ห้า หกหกเจ็ดเจ็ด
ถ้าคุณกำลังมองหาข่าวสารเข้มเต็มพิกัด สาระเร้าใจ ได้อารมณ์ พาทะลุหัวใจ คนเครือข่าย ประกัน อ่าน ตลาดวิเคราะห์ สื่อรายปักษ์ที่ได้รับความนิยมสูงสุด วางแผงแล้ววันนี้ ทุกวันที่ หนึ่ง และ สิบหก ของเดือนทั่วประเทศ
เธอ ผู้หญิงเราน่ะกลัวอะไรมากที่สุดเธอรู้ไหม
กลัวหน้าไม่สวยเป็นกระฝ้าสิวผิวไม่เนียนใสนะสิคะ
ถูกต้อง
กลัวหน้าอกไม่อึมช่องคลอดไม่กระชับ มีกลิ่นเวลาร่วมเพศด้วยเธอ
ถูกต้อง
กลัวปวดท้องประจำเดือน คันในช่องคลอดฤดูขาวมีกลิ่นเหม็นคาว
ถูกต้อง
ส่วนฉันนะนะก็กลัวนอนไม่ฟิตกระชับ แถมยังกลัวเจ็บเมื่อมีเพศสัมพันธ์ และสิ่งนี้ที่ฉันกลัวที่สุดเลยนะเธอ กลัวสามีไปมีเมียน้อย
ถูกต้องที่สุด เมื่อผู้หญิงต้องผจญภัยกับปัญหาเหล่านี้ เลือก บี วัน เพิ่มความมั่นใจทั้งภายนอกและภายในให้คุณสิคะ หาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไป หรือสนใจเป็นตัวแทนจำหน่าย โทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ติดตามข่าวสารที่เข้มข้นด้วยสาระและความรู้ หลากหลายทิศทางความเคลื่อนไหวของแวดวงประกัน ในรายการประกันวันนี้ทางช่อง INTV และ ที วี ดี
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละสองแคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร ศูนย์ แปด ห้า หก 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 แปด สาม สี่ เจ็ด ศูนย์ แปด สี่ เก้า สาม แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ เก้า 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 สาม สี่ เจ็ด
ครับกลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะครับก็มาว่ากันต่อในเรื่องของประกันภัย โดยเฉพาะเรื่อง ปัญหาที่ยังตกค้างจากกรณีในช่วงปี สอง ปีก่อนนะครับเรื่องของปัญหาเรื่องอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยห้า ห้าสิบสี่ นะครับก็ยังเป็นปัญหาเรื้อรัง แล้วก็ยังเคลียร์กันไม่จบไม่สิ้นนะครับ โดยเฉพาะปัญหาเรื่อง reinsurer ก็ยังเป็นสิ่งที่บริษัทประกันภัยของไทยหลาย ๆ ค่ายนะครับ หลาย ๆ บริษัทก็ไม่ค่อยสบายใจกับ ท่าทีหรือ การแสดงความรับผิดชอบในกรณีที่จะต้องจ่ายสินไหมทดแทน หลังจากที่เกิดความเสียหายเกิดขึ้นแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นโจทย์ซึ่ง ในกลุ่มของสมาคมประกันวินาศภัย เขาก็เริ่มมานั่งคุยกันแล้วฮะว่า จะทำยังไงดีกับบริษัท reinsurer ซึ่ง มีการ ไม่แสดงความรับผิดชอบนะครับ สมกับเป็นบริษัทที่ได้รับความเชื่อถือ
ครับ
ได้รับการจัดอันดับ credit rating จากบริษัทชั้นนำทั่วโลกหลายแห่ง แต่เวลามาดูพฤติกรรมนะครับในการทำธุรกิจในการที่จะต้องแสดงความรับผิดชอบ กับผู้ที่ ส่งเบี้ยมานะครับ ก็คือผู้ที่เอาประกันทั้งหลายเนี่ย ก็เกิดปัญหาเกิดขึ้นหลายกรณีด้วยกันนะครับ ตรงนี้ในส่วนของ กรณีเบสลีนะครับเขาก็มองว่าการขอทำ haircut หรือกรณีเรื่องของการลดการเคลมสินไหมนะครับครึ่งหนึ่ง นะครับก็มีหลายบริษัทเขาก็มองว่าบางบริษัทรับได้ บางบริษัทก็มองว่าไม่สมควรที่จะรับ เพราะว่ามันต้องไปเคลียร์กับผู้ถือหุ้น เคลียร์กับบุคคลหลายฝ่ายทีเดียวนะครับ รวมไปถึงลูกค้าด้วยนะครับที่ซื้อกรมธรรม์ทั้งหลายว่าจะเออเอออหอหมกนะครับเห็นดีเห็นงามด้วยหรือเปล่านะครับ แต่ถ้ามันตกลงกันไม่ได้ก็ถึงเวลาก็ต้องต้องมีการฟ้องเพื่อพิทักษ์รักษาสิทธิ์นะครับตามอายุความของกฎหมายที่ได้เขียนเอาไว้นะครับ ซึ่งกรณีนี้เขาก็เริ่ม มีการมาคุยกันนะครับ อย่างที่คุณอนุสรณ์ได้ติดตามข่าวก็จะเห็นว่า ทางสมาคมหรือกรรมการสมาคมเนี่ยเขาก็เริ่มมาคุยกันว่าต่อไป การที่จะ reinsurance นะครับให้ผ่านทางบริษัทรับประกันภัยต่อทั้งหลายนี่จะต้องมาดูแล้วบริษัทไหนน่าเชื่อถือ ไว้ใจได้นะครับ เกิดกรณีอะไรเกิดขึ้น จะต้องไม่เขาเรียกว่าทิ้งความรับผิดชอบไว้ให้บริษัทประกันภัยไทยรับผิดชอบเป็นหนังหน้าไฟอย่างนี้ตลอดนะครับ ก็จะต้องมาดูกันว่าจะต้องทำอย่างไร แต่ว่าในส่วนเนี้ยเรื่องนี้ดำริแนวคิดที่เขาคิดกันมาเนี่ยมันเขาก็มองว่ามันมาตั้งแต่ช่วง ประมาณก่อนปี ห้าสี่
ครับ
หรือประมาณช่วงปี ห้าสี่ นั่นแหละครับ ก็คือระหว่างที่จะเกิดปัญหาอุทกภัยใหญ่ในปีปีนั้นนะครับ แต่ก็มาเจอเหตุการณ์เสียก่อน ก็เลยไม่ได้มาจัดอันดับเรตติ้งบริษัท reinsurer ว่าจะต้องคัดเลือกกันอย่างไร มีกระบวนการที่จะ จัดระบบจัดระเบียบกันอย่างไรนะครับ ตรงนี้ก็เลยถูกพักเอาไว้ สอง ปีนะครับ แต่ว่ามาถึงตอนนี้ก็เริ่มเห็นแล้วครับว่าสิ่งที่เป็นตัวชี้อย่างหนึ่งก็คือความรับผิดชอบในการจ่ายสินไหม เพราะฉะนั้นถ้าบริษัท reinsurer หลายบริษัท มีความปฏิเสธ ปฏิเสธการรับผิดชอบก็ดี หรือ รับผิดชอบไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรต่างๆ ตรงนี้ก็จะถูก record เอาไว้ว่าอนาคตต่อไปก็คง คงไม่ไม่เหมาะที่จะมาทำธุรกิจในประเทศไทยอะไรอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรื่องนี้เขาก็มองว่าจะต้องมีการ วางกฎเกณฑ์อะไรต่างๆนะครับในเรื่องของการจะรับมาเป็น reinsurer ต่างๆนะครับก็คือเริ่มตั้งแต่หนึ่งก็คือดูเรื่องของชื่อเสียงประวัติผู้รับประกันนะครับที่มีมาตั้งแต่ในอดีตแล้วก็ประวัติการชำระค่าสินไหมในอดีตนะครับสำหรับสินไหมทั่วไปแล้วก็เรื่อง credit rating credit rating นี่ก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนดูอยู่แล้วว่า เอส แอนด์ พี จัดอันดับเรตติ้งเท่าไหร่นะครับหรือ เอ เอ็ม Best นะครับจัดเท่าไหร่อันนี้ก็มองในเรื่องของ หลักการทั่วๆไปนะครับส่วนเรื่องความร่วมมือนะครับในการจ่ายสินไหมน้ำท่วมไทย ในช่วงปีที่ผ่านมาอันนี้จะเป็นตัวสำคัญที่สุดนะครับเพราะว่าคนเราจะ
ครับ
เขาเรียกว่าจะจะเห็นใจก็ต้องในในยามยาก
ตอนลำบากครับ
นะครับตอนลำบากก็คือต้องมาช่วยกันดูแลต้องมา รับผิดชอบร่วมกันอะไรอย่างนี้ไม่ใช่ว่าพอเกิดเหตุปัญหาแล้วก็หนีกลับบ้านเลย
หนีกลับหนีกลับบ้านเลยครับ
ไอ้อย่างนี้แสดงว่าใช้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมาดูพฤติกรรมด้วยนะครับรวมถึงเรื่องของการตั้งสำนักงานสาขาก็ดีโครงสร้างผู้ถือหุ้นมีความเข้มแข็งขนาดไหนมีฐานะทางการเงินดีพอหรือเปล่าอันนี้ก็เป็นส่วนประกอบหลักนะครับห้า สี่ ห้าประเด็นนะครับซึ่งกำลังจะถูกนำเสนอนะครับไปยังคปภ.เหมือนกันว่าหลักเกณฑ์ในการที่จะทำ
ครับ
reinsurer หรือในสมาคมด้วยกันเองจะเลือกอย่างไรนะครับ รวมทั้งแนวทางอื่นๆที่เขาเตรียมเสนอคปภ.เขาก็มองว่า น่าจะมีการ เขาเรียกว่า เข้ามา list หรือมาจดทะเบียนในประเทศไทยอย่างเป็นทางการนะครับโดยอาจจะต้องอาศัยคปภ.นะครับเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่คัดกรองหรือเข้ามาเขาเรียกว่า
ครับ ดูแล
ดูแลนะครับว่าคุณจะเข้ามาทำธุรกิจในประเทศไทยรับ reinsurer จะรับประกันภัยต่อในประเทศไทยก็จะต้อง มาสู่ระบบ
ครับ
นะครับในการควบคุมของคปภ.ด้วยเหมือนกับบริษัทประกันทั่วไปนะครับถ้าเป็นการทำในลักษณะเขาเรียกว่า cross border listing อย่างนี้ก็หมายความว่าทำธุรกิจเอาสินค้ามาขายที่นี่แต่ว่าตัวไปอยู่ต่างประเทศ
ครับ
นะครับตรวจสอบก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ตรงนี้ก็จะเป็นปัญหาที่ทำให้เกิดการเบี้ยวกันเกิดขึ้นแล้วก็ตามหนี้ลำบากนะครับถึงเวลาจะฟ้องร้องก็ไม่รู้จะไปฟ้องที่ไหนนะครับอันนี้คือเป็นปัญหาใหญ่นะครับ ทีนี้ส่วนอื่นๆนะครับมันก็จะต้องมาดูว่าหลังจากนี้ไปแล้วถ้า ทุกคน จำเป็นจะต้องใช้สิทธิ์
ครับ
ในการรักษาสิทธิ์ของตนเองเพื่อที่จะรับเงินเยียวยาเงินสินไหมต่างๆนะครับเขาก็จะมีแบ่งกลุ่มเอาไว้หลายกลุ่มนะครับในกลุ่มของบริษัทขนาดใหญ่ที่มีสินไหม ที่จะต้องรับการชดเชยจำนวนมาก อันนี้ก็คงคงมีสิทธิ์ที่จะฟ้องได้นะครับเพราะว่า เนื่องจากว่าฟ้องไปแล้วค่าทนงค่าทนายค่าดำเนินการอะไรต่างๆก็ยังคุ้มค่ากับการที่จะฟ้องเพื่อได้รับสิทธิ์ที่ควรจะได้กลับคืนมานะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือประเภทที่ขนาดกลางนะครับคือหนี้เป็นหนี้ค่าสินไหมระดับร้อยล้าน นะครับไม่เกินร้อยล้านอันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะดำเนินการได้เนื่องจากว่า ยังอยู่ในข่ายที่ ไม่เสียค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายในการดำเนินคดีอะไรต่างๆก็ยังคุ้มค่ากับการลงทุนไปนะครับส่วนประเภทที่เป็นบริษัทขนาดเล็ก อันนี้เขาก็มองว่าถ้ายื่นฟ้องไปมันก็อาจจะไม่คุ้ม
ไม่คุ้มครับ
เสียเวลาเสียงบประมาณมากมาย เพราะว่าการฟ้องนี่คงคงจะต้อง
ข้ามประเทศครับ
สู้ สู้กันยาวแล้วก็ขึ้นอาจจะถึงถึงสามศาลนะครับ
ครับ
แล้วก็จะได้ครบครบตามที่ได้ตั้งเป้าเอาไว้หรือเปล่าก็ไม่ทราบ อันนี้เขาก็มองว่าอาจจะไม่คุ้มนะครับ แต่ว่าผลกระทบอีกด้านหนึ่งนะครับ จะฟ้องหรือไม่ฟ้องนะครับ หรือจะมีการประนีประนอมกันอย่างไรก็ตามนะครับ ในส่วนของบริษัทประกันภัยนะครับประกันวินาศภัยเนี่ยแน่นอนเขาจะกระทบในเรื่องของฐานะทางการเงิน โดยเฉพาะเรื่อง งบดุลทางบัญชีอันนี้มีมันจะแปรปรวนไปหมดเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งกรณีที่ที่มีการเขาแจ้งมาก็คือว่า ถึงแม้ว่ากรณีบริษัทประกันภัยวินาศภัยเนี่ยไปฟ้องบริษัท reinsurer แน่นอนนะครับหลังจากฟ้องทันทีที่ฟ้องก็จะต้องตั้งสำรอง
ครับ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้คือกระทบกับหนึ่งเรื่องของ CAR ratio เรื่องของเงินกองทุนนะครับหลายๆด้านนะครับก็จะทำให้อาจจะถึงตัวเลขบัญชีในเรื่องของกำไรขาดทุนอะไรต่างๆก็อาจจะกระทบไปในทุกๆจุดเลยนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งถ้าประนีประนอมยอมความกันยอมรับในเรื่องของ haircut การชำระสินไหม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องไม่มีการสำรองนะครับอันนี้ก็ต้องสำรอง
ครับ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตามจำนวนที่ haircut เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้น สองเงื่อนไขนี้นะครับคือยังไงก็กระทบกับฐานะทางการเงินหรือทางบัญชีของบริษัทประกันวินาศภัยแน่นอนนะครับอันนี้ก็คงจะต้องมาดูว่าแต่ละรายจะหาทางออกอย่างไรนะครับแล้วก็ปภ.จะมีการยืดหยุ่นในมาตรการเรื่องของการ เงินกองทุนหรือไม่นะครับอันนี้ก็จะต้อง ดูกัน หลายๆกลุ่มนะครับซึ่งก็อย่างกรณีของเบสลีบริษัทเดียวนี่ก็กระทบบริษัทประกันภัย สี่สิบ แห่ง นะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะต้องมาดูว่า จะทำอย่างไรถึงจะ เพิ่มมูลค่าทรัพย์สินของตัวเองบางบริษัทก็บอกว่าเตรียมจะประเมินมูลค่าทรัพย์สินอาคารพาณิชย์อาคารอะไรต่างๆทรัพย์สินที่ดินขอประเมินใหม่เพื่อเพิ่มทรัพย์สินมาชดเชยตรงนี้นะครับก็เป็นทางออกอีกวิธีหนึ่งทางบัญชีนะครับ
เพิ่มทรัพย์สินเข้ามาครับ ก็ ก็ที่มีปัญหาอาจจะเป็นโดยเฉพาะบริษัทเล็กๆที่เงินทุนน้อยแล้วก็เงินสินทรัพย์น้อยจะได้ผลกระทบแน่นอนเพราะว่า
อืม ครับ
จะไม่รู้จะเพิ่มทุนยังไงเพราะว่าไม่รู้จะเอาเงินมาจากไหนโดยอาจจะยอมรับในส่วนของ
อืม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
โดยผมจะมีข้อมูลของเงินกองทุนอย่างเช่น
อืม
บริษัทกรุงเทพประกันภัยมีเงินกองทุนอยู่ สองจุดสี่สี่ หมื่นล้านบาทโดยทุนจดทะเบียนชำระแล้วอยู่ที่เจ็ดร้อยหกสิบล้านบาท ไทยไพบูลย์ประกันภัยมีเงินกองทุนอยู่ที่สามร้อยเจ็ดสิบหกล้านบาททุน จดทะเบียนชำระแล้วอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาททิพยประกันภัยมีกองทุนอยู่ที่ สามพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท โดยสังเกตได้ว่าเงินกองทุนก็ไม่ได้สูงมาก
อืม
ถ้าเทียบกับเบี้ยประกันภัยที่
ครับ
จ่ายออกไปอย่างเช่นอย่างเช่นเราก็รู้อยู่ว่าของกรุงเทพประกันภัยจะเป็นยักษ์ใหญ่ อยู่แล้วแต่ว่าเงินกองทุนอยู่มีอยู่ที่ สอง จุดสี่สี่ หมื่นล้านบาท
คือตรงนี้ต้องมองสองประเด็นนะครับคือเงินกองทุนที่โตขึ้นเนี่ยหนึ่งเป็นผลมาจากการเพิ่มทุน
ครับ ครับ
นะครับก็คือการเรียกชำระ ชำระเงินค่าชำระค่าชำระหุ้นนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นเงินที่มันมาจากกำไรสะสม
ครับ
นะครับที่เกิดจากผลกำไรสะสมมาตั้งแต่เริ่มกิจการจนกระทั่งมาถึงล่าสุดมันก็จะเอาไปกองไว้ในเงินกองทุนเพราะฉะนั้นอย่างกรุงเทพประกันภัยก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาเขากำไรดีมาตลอดนะครับปีหนึ่งกำไรเป็นพันล้านอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นกองทุนเขาก็โตขึ้นมันก็ทำให้ฐานะทาง
ครับ ครับ
ทางการเงินของเขาแข็งแกร่งดังนั้นเกิดอะไรขึ้นเนี่ยบางทีมันสามารถที่จะดึงเงินจากตรงนี้
ครับ
เอามาช่วยในยามฉุกเฉินได้นะครับ ทีนี้ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็ กรณีของ Reinsurer นะครับ นอกจากเบสลีที่เราพูดไปสักครู่นี้
ครับ
อีกบริษัทหนึ่งก็เป็นที่จับตาดูเหมือนกันนะครับก็คือ ซี ซี อาร์ นะครับของบริษัทเป็นบริษัทในกลุ่มของประเทศฝรั่งเศส Reinsurer นะครับ
ครับ
ซึ่งตรงนี้นวกิจประกันภัยก็ยืนยันชัดเจนนะครับว่า คงจะยอม haircut เหมือนกับกรณีเบสลีไม่ได้นะครับเนื่องจากว่า ตัวสินไหมทดแทนที่จะต้องจ่ายเนี่ยมูลค่ามันก็ตก สามหมื่นสี่พัน ล้าน แล้วก็ทางบริษัท นวกิจประกันภัยนะครับของตระกูลวังหลีก็สำรองจ่ายไปเรียบร้อยนะครับเกือบ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้น จ่ายสดๆไปแล้วแต่ถึงเวลาเก็บเงินเนี่ยต้องมาคอย
ครับ
ตามต้องมาทวงแล้วก็ต้องมานั่งเจรจาประนีประนอมกันว่าตกลงจะจ่ายเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เขาก็มองว่ามาตรฐาน ของการ เคลมสินไหมที่กำหนดเอาไว้เป็นมาตรฐานระดับโลกนะครับก็คือมีบริษัทที่ได้รับความเชื่อถือนะครับไม่ได้เป็นประเมินกันแบบมั่วๆอย่างที่ ซี ซี อาร์ เขากล่าวหาอย่างนั้น